โดนใจสุดๆ ต่าย ชุติมา แชร์กฎ 3 ข้อในความสัมพันธ์ ห้ามทำสิ่งนี้ กฎ 3 ข้อของการคบกัน ทั้งสวยและแซ่บไม่แพ้ใครสำหรับต่าย ชุติมา ทีปนาถ แม้เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่บอกเลยค่ะว่าฮอตมาก สาวๆ และหนุ่มๆ หลายคนต่างชื่นชอบเธอ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว อย่างล่าสุดเธอได้เคลื่อนไหวสตอรี่อินสตาแกรมโดยแชร์กฎ 3 ข้อในความสัมพันธ์ มีข้อความภาษาอังกฤษระบุ ซึ่งแปลเป็นไทยว่า กฎ 3 ข้อในความสัมพันธ์ คือ อย่าโกหก อย่านอกใจ และอย่าให้สัญญาถ้าคุณรักษามันไม่ได้ นั่นเองจ้า